นี่ โหน สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
หลายเดือนแล้วบ่ได้เจอกัน มา มื้อนี้เห็ดออกแล้วจ้า ออกจากโพนพ่อน้องเจ้านายที่มาเลาะ
คนเดียว
มาสวน
กับอยู่ตรงพุ่นบ่กี่ดอก
มาสวนออกแค่หมู่เดียวนี่จ้ะเพื่อนพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าเพิ่นออกเซิร์ฟๆ ก็บ่รู้บ่แน่ใจเด้อจ้ะ นี่ แต่ถึงเวลาเพิ่นออกเลยเด้ เดือน 10 บุญเดือน 10 ของคนใต้ก็ผ่านไปเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ แม่น เห็ดหยังก็ยังบ่ทันออก นี่
แม่นเบิดเด้อ อันเป็นปุ่มปุ่มอยู่พุ้น ฝั่งพุ้น
นี่ก็แม่นบ่นี่พ่อน้องเจ้านายนี่ ปุ่มนี่ นี่ นี่เด้ นี่ มา เดี๋ยวเปิดก่อนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ แม่น หลายอยู่ดอกเนาะ นี่ เดี๋ยวเพิ่นออกบ่เบิดกัน เพิ่นสิออกเรื่อยๆเด้นี่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะๆ
ออกเรื่อย
เพิ่นยังเป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่จ้ะ มา มา พ่อน้องเจ้านายสิจัดการให้เบิ่ง พ่อน้องเจ้านายจิ้มจักหน่อยเพิ่นว่า
เขย่า อันนี้ก็ลองเขย่าดึง น่าจะขึ้นอยู่
เอาลองเบิ่งละดอกหนึ่งค่ะขึ้น มา ลองก่อน ลองก่อน เอาตรงใดก่อน เอาขวดน้ำเขาออกก่อนก็ได้ ดี ขึ้น ตะกร้าหมานเฮา พ่อน้องเจ้านายมือบัง
มันสั่นอ่ะ เห็น ทางต้องเปิดไว้ก่อนจักหน่อย มันจับบ่ติด มันมืด
เห็ดโคนหลวง หมู่แรก หมู่แรกของปีเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
ขึ้นบ่ดอกใหญ่นี่
อ้วนตุ๊บอยู่ ขึ้นเฉย นี่ บ่ขึ้น
โอ้ย
มันเว้นไว้ก่อน
ขาคือสั่นแท้วะ มันจับบ่ติดอ่ะ
เอาให้พ่อน้องเจ้านายเปิดก่อนก็ได้
นี่ เบิ่งแม่
ค่ะ
เปิดไปนำ เอาไปนำรถ
อันนี้มีดอกเพิ่ม เพิ่นยังขึ้นบ่สุดเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
บ่อยากจิ้มเพิ่นคักหลาย
เดี๋ยวเพิ่นออกอีกเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งอีกก็น่าจะโผล่อีก อุ้ย เดินตามเอา
ตามเอา ไปฝั่งพุ้น
พ่อน้องเจ้านายตามมาเลยเด้อค่ะ เพิ่นเมื่อกี้นี่
อุ้ย
อุ้ย ดินสอ <laughs> ดินสอกิด
โอ้ เห็นฮะ
ขุดจักหน่อย
ฮะ ตัวขามันสั่นขึ้นง่ายฮะ ติดกันว่ามีครูว่าแล้วว่ามันบ่ขึ้นนี่
ดอกนั้นเอาเนี่ยที่เฮาไปเสียบไว้ ค่ะ อวบ สดน้ำฮ้อนๆ
เอา ปวกกินครึ่ง
อ่ะ ค่อยขุดเอาตัวนี้ก่อน ฝนตกดีดีเด้อจ้ะทางนี้ โอ้
โอ้ ตัวนี้ เพราะว่าเพิ่นขึ้นยาก ตามขาขึ้น
ขุดก่อน ขุดจักหน่อย แน่นนะ เสียบไปเลยพ่อน้องเจ้านาย ไปดอกน้อยค่ะ ปื๊ด
บ่ขึ้น
จับ เปิดจับ เปิด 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 นี่ คลิปเก่าๆ พ่อแม่พี่น้องยังถามอยู่ว่า เห็ดปลูกบ่พ่อน้องเจ้านาย เห็ดปลูก เห็ดเสียบไว้บ่ เพิ่นว่า แต่แม่น้องเจ้านายบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เลยจ้ะ มีคอมเมนต์
โอ้ย โอ้ย แน่นขนาดดอก เดี๋ยวค่อยตามเอา
เห็ดบ่ได้แต่งไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็ดของแท้เด้อนี่ โพนใดง่ายก็เว้าไปตามง่าย โพนใดยากก็เว้าไปตามยากเลยจ้ะ โพนนี้ถือว่าง่ายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เพิ่นยังถอนขึ้นอยู่จ้ะ ถ้าโพนใดได้ขุดก็ขุดจนว่าเด้อ อยากให้พ่อแม่พี่น้องฟังเสียงเพิ่น ควดควดขึ้น เอาก็สิคานตามเลย ขึ้นง่ายอันนี้ นี่
เพิ่นยังบ่เต็มหูเด้ขาเพิ่น
ใหญ่บ่เต็มที่ที
ขามันใหญ่
ตามบ่ขาหันเด้อ
หืม
ปวกกิน
มื่นขนาด
เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่ทางนี้ ก็ต้องจะได้เอาทางนี้
โอ้ย จับบ่ติด
นี่ก็แม่นนี่ ภาคเหนือภาคหยังก็เจ้าออกหลายหลาย แม่น้องเจ้านายละสะออน เลาะคือกันทางนี้กะ บัดละบ่ออก เพิ่งออกนี่จ้ะ ขายาวมาก
โอ้ย
เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิเปลี่ยนฟาก ฟากเพิ่นจะไปไหน ตามเอาขามันเด้อพ่อน้องเจ้านาย
โอเค ดอกก็ยังบ่ขึ้น
เบิ่งนี่ ยังเหลืออยู่เด้อนี่พี่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ ขาดเบิดเนาะพ่อน้องเจ้านาย
ขายาวบ่มุมนี่
จัก
เห็นยังบ่แป๊บ
หืม เห็ดออกอีกบ่ ยังพ่นบ่สุดบ่ แม่นแน่ ดึงเอาตัวขาเพิ่นหั่น เสียบเอาตัวหั่นก่อนก็ได้ ตัวเพิ่นบ่ขึ้น สมโพ
ขายาว เห็นบ่
ได้
เห็นแต่หัว
ขึ้นแน่ค่ะ
เห็นบ่ โอ้ย จับบ่ได้
เปิดจังหน่อย เป็นหมูโผแต่ดอกมุกมุก
หืม
เดี๋ยวค่อยตามเอาพี่ก่อน
มันจับบ่ติดเลย มาดู
บ่ได้
จับติดบ่
จับบ่ติด <laughs> ตาขายาวเนาะทางนี้
แม่น
เปิดหน่อย
อุ้ย เนียนว่ะ โอ้ โอ้
ขึ้นเนี้ย
อุ้ย
ขึ้นแล้ว
ติดเนี่ย
เลย
นั่น เนียนเนี่ย
เราจะได้ขุด เดี๋ยวมันจะง่ายๆ อีกก็จะ อุ้ย
เนียน
เสียงมันตับ
เนียนเลย เนียนมากเลย ทางนี้
ขุดเอา ในตะกร้าของพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายเด้อ ถ้าเอาไว้ให้ดอกใหญ่เนาะ คือสิหลายหลาย แต่เอาไว้บ่ได้เด้อจ้ะ
ไว้บ่ได้ดอก โอ้โห
เด้ <laughs> เป็นหยังคือเอาไว้บ่ได้ <laughs> ไปเลี้ยงงัวอยู่ในนี้จ้ะ เฮาเฮ็ดบ่ได้ปูเด้เนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ ไผเห็นไผก็เอาเด้เนาะ
แม่น ปกไว้
ปกไว้หั่นเลย
ปกไว้ ของเขาก็เอา
ปกไว้แห้งคัก
ตัวดี ตัวดีที่เฮาปกไว้
เฮาปิดไว้น่ะจ้ะ เหมือนที่บ่งบอกว่า เอ้ย ตรงนี้มันมีหยัง เหมือนล่อให้เขาเจ้ามาเอาของเฮาประมาณนั้นจ้ะ ค่ะ เพิ่นจะน้อยถอนหญ้าไว้กิน ขึ้นอยู่อะ เอาคือขึ้นได้ เออ
ขาสั่น
ขาเป็นสั่น ดอกไหน ขึ้นง่ายขนาดทางนี้ ขึ้นมาละ ตามมา
เอา
นี่เด้ เพิ่นโผล่ขึ้นมา
ถ้าเพิ่นออกพร้อมกันคงสิหลายเนาะ
มื้ออื่นอาจจะยังมีอยู่ แนะ โอ้ ดอกยาวๆ
โอ้ย
สีสุดแล้ว ถึงตุ่มไปละ พวกข้างบนไปจะไป
โอ้ย ไม่ได้ถอนนาน
ขนาดถอนได้ด้วยนี่ โอ้
โอ้ย
โอ้ย กั้นหายใจนำ อืด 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 เหลือจักดอกแล้ว
เหลือสามดอก
สี่ดอก
สี่ดอกมันจะใส่
ทางพุ้นมีอยู่ดอกนึง แม่น
ดิ
เอ้า สี่ดอก หาเลยจ้ะ
อ๋อ
เอา เดี๋ยวค่อยตาม
โผล่พร้อมกันกับบ่โผล่เนาะ
แต่ดอกพอใหญ่พร้อมกันแล้ว
ดอกใหญ่เลยแต่ว่า
นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดอกนี่ เอาดอกสุดท้ายมา
ไม่ใช่
ใช่ดิ เอา พ่อน้องเจ้านายเก็บเอาตอนใด
ใช่
นี่เด้ ดอกนี่เด้ที่เขาว่า
เอาเลยดิ
เอ้ย นี่ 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 ดึง ดอกสุดท้ายอย่าให้ขาด นี่ ขายาวๆ เลยจ้ะ เออ ผลงานของเฮากัน แล้วเฮาไปเอาหมู่หั้นเลย
ตัวพุ่นบ่กี่ดอก
บ่กี่ดอกเนาะ ไป เดี๋ยวพาไปอีกหมู่นึงจ้ะ ประมาณ 20 ดอกเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ
ประมาณนี้ ยาวแล้ว บ่ฮู้ว่าถอนขึ้นเนี่ย
ไป ลุยต่อจ้ะ นี่มาถึงอีกหมู่นึงเลยจ้ะ ดอกใหญ่เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะทางนี้
แม่น
ไว้พี่น้องเห็นอยู่บ่
ถอนขึ้นไปลองมึง
อ่ะ ลองดู
ลองมึงลอง
ปวกเพิ่นหุ่มไว้อยู่เมื่อกี้นี่ ขึ้น ดอกนี่บ่
กรอบ กรอบหาเห็ดปูนนี่ ตะกี้ก็กรอบอยู่แล้ว
เพิ่นดอกใหญ่เด้ เดี๋ยวค่อยตามมาเนาะค่ะ ดอก ลองก่อน นี่ขึ้นอยู่ ได้มาแต่พุ่นกะหลายอยู่เด้อจ้ะ อยู่ตะกร้าของเรา อยู่ไกลขนาด กำไว้เลย เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียวอะ
กรอบกรอบ
เสียมเธอดิ อยากขึ้นอยู่นะ อยากอยู่นะ อยากอยู่ นี่
นั่นน่ะ มึงฟังเสียงมัน
ปับปับเลย สุยไปได้เลยนะ อันนี้ขึ้นสองดอกนี่
น่ะ
กุดอ่ะ <laughs> กุดุดคือเฮาเลย
เอาเลยบัดนี้สามดอกนี่
เอาเลย ขึ้นแน่ อ๋อ เพิ่นมาชนะอยู่ค่ะ เดี๋ยวค่อยตามเอาขาเพิ่นด้วยจ้ะ บ่ทิ้งแน่นอน
เสียดาย
เสียดาย เผื่อเพิ่นสิออกให้กินหมู่แรกซ้ำได้นี่ ไป ได้
หมู่เมื่อกี้
ได้หลายเติบ เอาใส่ไปเพิ่นน้องจะได้ นี่ ของเรา เอ้า ใส่ให้แน่ ดินสอน้อย
หมดคันอาละวาดเลยนี่
อยู่ในดอกปาล์มเด้
กรอบ
ดอกใหญ่
มันถอนขึ้น เฮ็ดแฮงก็บ่ได้
กรอบ เพิ่นปันแบบนี้เลยนี่ เพิ่นบ่มีหูผิว นี่ถ้าเป็นหูผิวแบบนี้เพิ่นสิขึ้นง่ายเนาะ เพิ่นจะน้อยเนาะ จะเป็นหูอย่างเดียว
โอ้ มันคือเต็ม หัวเนี้ยเลยแท้นี่
อุ้ย บ่ขึ้นอีกเลย เอาไว้ขุดเอา ขุดเอาเพิ่นนั่นจะไหน ดอกเพิ่นคือสีใหญ่ๆ ทางนี้ สิเบิดแล้วเนาะ ปีที่แล้วนี่ขึ้นเต็มปานขนมิ้นเนาะ
ขึ้นนี่ โอ้โห
แม่น ปีที่แล้วค่ะ โพดโพ
นี่เพิ่นออกเซิร์ฟๆ ก่อน
เนาะ พระนา
อันนี้กรอบ
ตามเอาขาขึ้นนะคะ
ขาใช่
ดิ
อ๋อ
จุ่มสองดอกนี้กับขาหนึ่งกับพุ้น ขาเป็นดิ
ว้าย กรอบขนาด
แตกปะ
ดิ ขึ้นมันบ่ขึ้นให้เนาะ
เดี๋ยวเห็ดแห้ง เดี๋ยวประกอบอีก ค่อยแกะ เอาดอกนี้ พวกไปเอาขาอีกสามขา เมื่อกี้นี่มา เมื่อกี้นี่เห็นอีกหมู่หนึ่งจ้ะ จักดอกนะ
สองดอก
สองดอก <laughs> สองดอกก็ขึ้น เก็บขาเพิ่นกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเฮากันจ้า บัดนี้ นี่ผลงานของเฮาเกือบเต็มตะกร้าเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ได้หลายเติบอยู่จ้ะ
เดี๋ยวเจ้ามาเบิ่ง
ดอกงามๆ เลย นี่ อุ้ย หล่นบ่ นี่จ้ะ นะ พอดีแซ่บ แกงเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
หลายคนจ้ะ เอาเนาะจ้า คลิปนี้กะพาน้อง 8 เดือน
<laughs>
พาน้อง 8 เดือน มาขุดเห็ดเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลากันเด้อจ้ะ เอาเนาะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ใหญ่บ่ <laughs> ไปจ้า